ดักไกลเลย เฮ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เรายังอยู่กับเกม <laughs> Far Cry ภาค2อยู่เหมือนเดิม เปิดคลิปมาโดนเลยเหรอเนี่ย นี่ เฮ้ยให้เปิดคลิปดีๆก่อนก็ไม่ได้ ใจร้ายจัง เราสัญญาไว้ว่าเราจะไปที่จุดวาร์ปใช่ไหมให้ตายเถอะเราก็ลืมเหมือนกัน โอ้ควันขึ้นแล้ว เอ๊ะเดี๋ยว ตรงนี้มันมีสัญลักษณ์อะไรเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไม่ได้สังเกตมาก่อนสิ เสาเปิดแมปหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ อุ้ย นี่คุยกับมนุษย์ต่างดาวอยู่แล้วเนี่ย เอาละเราคุยกันแค่นี้โอเคเขาให้เราไปทำภารกิจเราจะได้เพชรเป็นของตอบแทน เฮ้ยแถวนี้มันเถื่อน จึ๊กเอ้ย ยังไม่ตายแค่ บ้าเอ้ย นี่คงไม่ใช่ชาวบ้านหรอกใช่ไหมมันมีด้วยเหรอว่าเกมนี้ชาวบ้าน ถ้าภาค3มาพอโอเคนะภาค2ไม่แน่ใจฮะ ขับรถมานี่ยิงกูอย่างเดียวเลย แหมเราก็ ต้องเปิดตัวสักนิดนึงก่อน ต้องรอบคอบเราจะไม่ตาย ลืมเลยเราต้องเซฟ โอเคโอเค หมดหรือยังหมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังเนาะ โอ้โห ลงมาซะหน่อย เฮ้ยโอ้โห อ้าวเรามาฆ่ามาเฟียเหรอนี่ เรียบร้อยภารกิจ สายตาไม่หลับด้วย เอาละ โอ้เราก็ลงจะมาถึงนี่แล้วนี่นา มันน่าจะให้เราไล่ทำ quest ทั้งหมดสินะ โอเค ต่อจะไปจะเป็นเสาต้นไหนดีทางนี้มีปืน อีกนิดนึงก็เจอเสาแล้วโอเค ขึ้นไปนิดนึงก็เจอเสาอันที่สอง เฮ้ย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 โอ้โหนั่นไงบอกแล้วที่นี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ อ๋อเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนี่ไอ้ตาย แหม เอ้ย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  ฮะ ซ่อมก่อนได้ไหม โอ้โหโอ้ย โอ้ ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะโดนรถทับตาย โอ้ย แย่เลย <laughs> โอเคถึงแล้วเสาต้นนี้ แหมมาดีๆก็ไม่ได้ เออ ฮัลโหล เดี๋ยวแป๊บนึงกินยาก่อน อ้าว โอ้ยอะไรเนี่ย ยาจะหมดแล้วด้วย โอเคทำภารกิจเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าจะไปขอมาแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ โอ้ที่เดิมเลยเว้ย เฮ้ยกูอย่าบอกนะว่าล่ากวางอ่ะ ก็ไม่ใช่นี่วะ ล่าคนนั่นแหละ ว่าล่ากวางสิ จึ๊บ เซฟก่อน อ๋อมันก็อยู่บริเวณนี้ รู้สึกขับรถช้าก็ไม่รู้แฮะ โอ้ยบ้าเอ้ยควันดำแล้ว โอ้ เฮ้ยยิงดัก ดักไกลเลย จู้ โอ้ย โอเคเรารอให้มันวนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน รอได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวแต่ว่ามันจะไม่ขับมาแค่นั้นแหละ จังหวะสำคัญตลอด โอ้โหแม่นมากให้ตายเถอะ อายน่าอายจริงๆเลย โอ้ยทำไมมันไกลอย่างงี้ เฮ้ย วาสนา โอ้ยได้10อัญมณีเลย เฮ้ยโหขอบใจกำลังหารถเลย เฮ้ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือเซฟ เฮ้ยยาก็จะหมดแล้วต้องไปซื้อยาอีก ถ้าเราขับตรงไป เราจะเจอจุดวาร์ป นี่เสียงรถ <laughs> มันจะรู้เลยนะ เฮ้ยปืนนาย AK ป่ะเนี่ย เป็นปืนนายดูเท่จัง โอ้ดีกว่ากระบอก นี้อีก ทำไมฉันหยิบไม่ได้เฮ้ยหวงเหรอ แล้วเราก็ขับตรงไปถึงเลย เอาล่ะเป้าหมายต่อไปเราจะไป จุดวาร์ปกัน โอเคมาถึงแล้ว นี่คือจุด warp ของเรา ลอง warp ไปกลาง map ก่อน ต้องไปเอายาได้วะ
How's it going?
ลุงพ่อครับ มียาไหม
I know why you're here. We have no medicine now. You must speak to a man I know a half a mile south of Makuba Shantytown, an undertaker. You'll find his place on your map. He is a good man. He'll give you what medicine you need, but you must earn his gratitude.
ทำไมอ่ะ เวลาให้ object มันต้อง
Take this travel paper to him.
เอียงไป เอียงมาอย่างนี้เลย
You'll earn both. I warn you, the militias attack that place. God protect you, Shanti.
นี่มีเฮ้ยยาไม่จำกัด โอเคเขาให้เราไปช่วยคนแล้วเราจะได้ยาเป็นสิ่งตอบแทน แล้วก็มีอีก2 quest เหรอรับได้ เยอะๆเรื่อยๆ
That's rubbish, man. Hold on. Hey, tough guy. Prosper's got nothing for you, man.
ผมเข้าไปได้ไหม
But there is something you might help me with.
ไม่ต้องตาเหลือกใส่ผมด้วย
Just getting the word out. The UFLL has a foreign prisoner at the slaughterhouse. Don't know who he could be interesting, that's all.
อ้าว quest หลักก็คือให้ไปช่วยคนประมาณนั้นสินะ เดี๋ยวต้องเอา mission ยาก่อน เผื่อหน้ามืดตามัวขึ้นมาทำไง mission ยาของเราอยู่ที่บริเวณด้านล่าง
I wouldn't bother coming back, mate.
เอ๊ะแล้วจุด warp ล่ะ โอ้โหไปหาเต็นท์นอนดีกว่า มันมีไหมวะแถวนี้เนี่ย อยู่ใกล้ๆนี่เอง เผื่อคู่หูเราจะมีอะไรมาให้ อุ้ยโดดกันแค่นี้จะตายไหม อุ้ย โอเค safe house unlock เดี๋ยวขอนอน6 โมงเช้าแล้วกันเนาะ นอนหน่อยไม่ได้นอนเลย เซฟ
Of course. As you wish.
หวัดดีว่าไง
I see.
โอ้ยอย่าส่ายหัว
Nobody?
สิ
Of course. I see. Nobody comes out here for the fresh air. You're on a mission. Would you like me to stay around in case you run into any trouble? Very good. Now then, you certainly... I'm sure you won't need my help.
ไม่มีอะไรให้เหรอ ใจร้ายจัง โอเคมีรถให้คันหนึ่ง นี่6 โมงเช้าเหรอ โอเค <coughs> โอเคคู่หูบอกว่าถ้ามีเรื่องด่วนเดี๋ยวเราจะไปช่วยเรื่องร้ายแรงประมาณนี้ โอ้โห แล้วเขาก็ไปไม่ถึงที่มา ไป ป่าขับรถได้ยังไม่ถึง5 นาทีเลย เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค ไม่ได้ไม่ได้เห็นฐานไม่ได้ต้องเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่ เฮ้ย โอ้โห นะ ปูปา ปืนนี่เปลี่ยนทุกกระบอกอะ <laughs> ค่ายหนึ่งเปลี่ยนทีนึงโอเคเป้าหมายต่อไปเราไปทำภารกิจเอายากัน เฮ้ยเปิดตัวแบบอลังการงานสร้าง อ้าวหายไปไหนวะ ชักสิ ไม่ใช่พอกูจะใช้แล้วมาชักอีกเลย ขึ้นไปขึ้นไปเราจะขึ้นไป เรียบร้อย
Come in, come in. You certainly took care of those animals. And you've brought travel papers. You can deliver them yourself.
Yes, closer. Welcome.
คนไหนครับคนไหน
We help you. We have medicine. You have papers?
ผมได้ยาผมจะตาเหลืองอย่างนี้ไหมเนี่ย
You will be better. We help each other, yes?
เฮ้ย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  โอเค mission complete
Thank you, sir.
นี่เอามาแทนเหรอ นี่ในไรเฟิลหรอ เฮ้ยกลหนักปะเนี่ย เออเนาะ โอเค น่าจะโอเคกว่า เฮ้ย สวัสดีปืนใหม่ ฉันน่าจะใช้แก๊สไม่ถึง5 นาทีแหละ ไปภารกิจต่อไปว้า พระอาทิตย์ส่องยามเช้า ถึงแม้ตัวจริง ถึงแม้คนเล่นจะตื่นสายก็เหอะ คนเล่นชอบตื่นสายแล้วเรามาดูพระอาทิตย์ตรงนี้อ้าวพระอาทิตย์หาย เฮ้ยแพะ แพะแบะ ก็ว่าคนหายไปไหน เฮ้ย ไอ้ขว โอ้
I've got you.
ไม่ตายใช่ไหมโอ้ไม่ตายโอ้โห
Try to keep up.
ขอบคุณมาก โอ้สุดยอด save ก่อน save ไม่ได้ด้วยเวน save ได้ไหม save ได้ไหม ฉันยังไม่อยากตาย ไม่ฉันยังไม่อยากตาย ช่วยฉันด้วย ไม่ใช่อะไรหรอกมันไกล
Okay, you're all right. You're gonna be fine.
โอ้โหอย่างนี้เนี่ยเข้าใจแล้ว
I'll see you there.
พอจะตายแล้วคู่หูจะมาช่วยถ้าเราไปปลดล็อกบ้านนี่นะ สุดยอด ใช่หรือเปล่าไม่รู้มั่วไว้ก่อน save เร็ว save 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 กูหลอยหมดแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้200 นัดแน่ ถ้าปืนระเบิดก็200 นัดก็ไม่มีความหมายอ่ะ โอเคเราไปทำภารกิจหลักช่วยชีวิตคนก่อน อ๋อผิดทางอีก ผ่านได้ใช่ไหม ผ่านนะ โอ้ย ใจร้ายกันจังเลยคนเราเนี่ย ยอนี่ปืนดีกูหรือยิงไม่โดนเองวะ เฮ้ยยอ ฮู้ เฮ้ย ปัง ปัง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  ปังปังปัง เดี๋ยววะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โหยิงจากข้างหลังยังไงนะ หมดหรือยังหมดหรือยังเอ่ย แล้วก็เลี้ยวซ้ายโอ้ย <laughs> โอ้โห เฮ้ยพลิกพลิก กูแข็งแรงขนาดนั้นเลยมันพลิกได้ด้วยเหรอวะ ที่ทางนี้หรือเปล่า อ๋อนี่ขับไปตรงถนนไป โอเคขับตรงไปเลย โอ้ยทำไมมันไกลอย่างเงี้ย โอเคถึงที่หมายแล้ว เราต้องยึดหรือเปล่า หรือไม่ต้องยึดหรือแค่มาเฉยๆดูจากสภาพเหมือนต้องยึด เฮ้ยเห็นพยาบาล มาเวลาเร่งกลหนักอะ
It's all good. I got your number. I've been watching you from behind the business. Chilling with the OGs. Time's up, my friend. The game's over. Come here. Come to play one last time for my partner in the skull. Come on. Come on.
เสียงใครนะเข้าหมอเข้าหมอ เฮ้ยอย่ามาเสียตอนนี้ตลอดเลย เฮ้ย นี่ขายหมูเถื่อนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยจุดเซฟ เรียบร้อยเสร็จแล้วตายตอนนี้เราก็ไม่เป็นอะไร
Oh shit, it's a prison break. Hell yeah. I don't know why you're here, man, and I don't care. I'm only staying long enough to scrounge up something large caliber.
เราต้องมาช่วย ได้เหรอนี่
Then I'm gone, man. Better split up, though, okay? Move faster that way. Yo, just in case we both live through this, the name's Warren Clyde. Later.
วอร์เรนเหรอ mission complete แล้ว โอเคภารกิจเสร็จสิ้น ถ้าเราขับตรงไปหน่อยเราก็จะเจอ ปีเตอร์ โอเคงั้น EP นี้จบไว้ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรา EP หน้าค่อยขับไปตรงกลางแมป โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย